จังหวัดลพบุรีนะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดลพบุรี วันที่หก ธันวาคมสองห้าหกแปด มากับน้าป้อม เหมารถตู้มานะ ออกมาตั้งแต่หกโมง เช้า มา ที่นี่ที่แรก เฮ้ยไม่ใช่ที่แรกนี่ที่ที่สอง เมื่อกี้วัดเสาไห้ก่อนที่แรกไปถวายสังฆทานมา
ไอ้นั่นก็ ไม่เป็นอะไรนะมัน
<laughs>
ผิวผิวมันจะเลยลาย
นี่
เออ
เนี่ยอยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟเลยสถานีรถไฟฝั่งโน้น มันไม่มีชื่อไง ก็เลยหาไม่เจอดิวนไปไหนก็ไม่รู้ ศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดลพบุรี วันที่หก ธันวาคม สองห้าหกแปด มาถึงเวลาสิบเอ็ดโมงกว่าๆแดดร้อนเปรี้ยงเลย สถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลางสอง จังหวัดลพบุรี โอ้ยากไป โอ้แบบเนี้ย
นั่นมันใหญ่อันนั้นมันเว้ย
เล็กๆนี้ก็มีเขาไปไว้ไหนมาแล้วก็ไม่รู้ว่า
น่ารัก
เพราะรักจึงมากินข้าวกลางวัน ลพบุรี ยี่สิบ ไหนว่าเพราะรักมึงไงเพราะรัก เพราะรักธรรมชาติไร้ เขาอ่านว่าอะไรนะป้อมเนอะไร เนทูล่า
Nature
เนเนทูล่าเนเจอร์
Natural
เนเจอรอน
Natural Life
เนเจอรอนไล
Life ชีวิต ธรรมชาติ
เพราะรักก็แปลว่าเพราะรักไง ไหนว่าหงไปไหนแล้ววะ มีหงด้วยสองตัว ไปไหนแล้วไม่รู้
ไปแถบนี้
หลบแดดไปไหนแล้วไม่รู้ นี่โอ้ยอย่างนี้กินหมดสบาย
นัดมันกินข้าวนะ
อะไร
ข้าวแย่งกัน
อ๋อ เขามีอาหารขาย
โอ้ตัว
มีป่ะอาหาร อาหารปลา เอามายี่สิบ ขายถุงเท่าไหร่ เอามาสิ
ค่ะคุณสำราญอาหารทยอยมาแล้วค่ะ
ข้าวให้ก่อน
เดินมาเลยค่ะ
ทอดมันกุ้ง ส้มตำข้าวโพดไข่เค็ม เฮ้ยมันเค็มเหรอวะนะ
ป้าแอดนี่
ไข่ต้มเปล่า
ป้าแอดเนี่ยจานใหญ่เลย
เออมันเหมือนเป็นไข่ต้มนะ
จานใหญ่ไหมเล่า
ตรงนั้นตรงนั้นแหละดีร้อนหน้าเลย
มัน ดูที่คนมั่งว่าเราสั่งกี่อย่าง
เจ้าฝั่งโน้น
อ๋อ
โอ้โหปลาปลาอะไรปลาสวายป้าแอด
ฮะ
ปลาถวายปลาบึกดูให้ดี
เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นโยนข้าวขึ้นมา
มันเหมือนกันปลาถวายปลาบึกอ่ะเออบางทีเขาเรียกว่าบึก นะว่าปลาบึก
นี่แสดงว่ามันได้ยินเสียงคน
โอ้ยเมื่อกี้พอคนมามันมาออเลยอ่ะ
เออคือคือมันรู้ว่าแถวเนี้ยมีโต๊ะ
เมื่อกี้พอคนมามันมาออเลย
เนี่ย ที่สั่งไปแล้ว
ว่าตักไปยังหนูหนูทั้งหลาย ไปเลยจ้า
วัดพระศรี รัตน มหาธาตุ จังหวัดลพบุรี วันที่ หกธันวาคม สองห้าหกแปด มาถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆแดดร้อนมากเลย อยู่หน้าสถานีรถไฟ ลพบุรีนะ วิ่งผ่านทุกวันเลยแต่ไม่รู้จัก โอ้ผมมาประจำลพบุรี โอ้ยมันใหญ่มากเลยอ่ะป้อมนะป้อมเนี่ยดูสิ เล็กๆที่ไหนเนี่ย ดูสิ ไม่รู้เขี่ยคานเลยอ่ะ แต่มันพังหมดแล้ว อิฐเก่าๆเนี่ยดูสิเจดีย์บานเลยอ่ะ ใหญ่มาก ไม่ใช่เล็กๆ
ปราสาทตาควายก็เหมือนแบบนี้เปล่าวะ
แบบนี้แหละ <laughs> อันนั้นเก่ากว่านี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลุงนัทที่มันแย่งแย่งกันแบบ
ปราสาท
อันนั้นสามพันปี
มันแย่ง